ตอนนี้นะครับขบวนด่วนที่แปดสิบหกนะครับต้นทางนครศรีธรรมราชนะครับไปทางกรุงเทพ กำลังจะเข้าจอดที่สถานีบ้านโป่งนะครับ เห็นไกลๆก็รู้นะครับทำขบวนโดย Alsthom นะครับ วันนี้ล่าช้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้านาทีนะครับ ปกติขบวนรถด่วนที่แปดสิบหกนะครับจะมาก่อนขบวน รถด่วนพิเศษที่สี่สิบสี่นะครับแต่วันนี้ขบวนรถ ด่วนพิเศษที่สี่สิบสี่นะครับ ไปก่อนนะครับ ไปตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบนาทีแล้วนะครับ วันนี้ขบวนด่วนที่แปดสิบหกล่าช้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้านาทีนะครับ
สถานีบ้านโป่งสถานีบ้านโป่งผู้สารมีความลงจะขึ้นลงที่สถานีบ้านโป่งตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำติดตัวมาขึ้นลงให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับรถจอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งครับรถ ด่วนขบวนที่แปดหกนะครับต้นทางนครศรีธรรมราชต้นปลายสถานีกรุงเทพครับ
วันนี้ทำขบวนโดย Alsthom นะครับสี่หนึ่งหนึ่งห้านะครับ
รถที่แปดหกนะครับออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งไปสถานี นครปฐมศาลายาเป็นสถานีลำดับต่อไปครับ
อันนี้พ่วงปรับอากาศชั้นหนึ่งนะครับ มาหนึ่งคัน แล้วก็ปรับอากาศชั้นสองมาสี่คันนะครับ สำหรับขบวนด่วนที่ แปดสิบหก นะครับ นครศรีธรรมราชกรุงเทพวันนี้ล่าช้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นาที กำลังเข้าโค้งบ้านโป่งนะครับ